ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะครับ ที่ติดตามเพจหมอปุญสักลายมือเศรษฐีแก้กรรมพลิกชะตาเพชรบุรีนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับได้มาที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือท่าน้ำนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับ วันนี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่ได้เดินทางมาที่นี่นะครับ เจ้าของร้านเจ้าของกิจการนะครับ เคยไปสักนะครับกับหมอปุญ ที่ตลาดบางใหญ่ครับ แล้วก็ครั้งแรกเราได้มาสัญจรที่นี่นะครับ แล้ววันนี้นะครับพวกเราได้เดินทางมาสัญจรที่นี่นะครับ สองคนนี้มาจากไหนครับผม
หนูมาจากอยุธยา
อ๋อ อยุธยา เคยสักไปหรือยังครับยังยังใช่ไหมครับ
ยังค่ะ
รู้ รู้จักกับเพจหมอปุญได้ยังไงเอ่ย
เพื่อนแนะนำมา
เพื่อนแนะนำ แนะนำว่ายังไงบ้างครับ เพื่อนไปบอก
ก็เพื่อนเป็นลูกศิษย์อยู่อะค่ะ
อ๋อ
อยู่ที่
แล้วเขาแบบเหมือนเขาดีขึ้นไหมหรืออะไร
เขาดีขึ้นค่ะเป็นลูกศิษย์มาห้าปีแล้วค่ะเขาดีขึ้น
อืม
ดีขึ้น
เราก็เลยมา
หนูก็เลยตามมาค่ะ
กับเขาบ้าง โอเคครับ ขอบคุณครับ ใกล้ๆเนาะ ไม่ไกลมากครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับ แล้ววันนี้นะครับก็ได้ตรงกับวันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ สำหรับใครนะครับที่ต้องการให้หมอปุญนะครับ หรือมีความประสงค์นะครับ อยากติดต่อประสานนะครับ อยากให้หมอปุญไปสักลายมือไปเปิดกิจการ ไปเปิดร้านไปที่กิจการที่ร้านของท่านนะครับ เพื่อเปิดบารมีเขาเรียกว่าเหมือนไปเพิ่มพลังเพิ่มบุญให้กับภูมิเจ้าที่ของท่านนะครับ สามารถติดต่อมาทางเพจได้นะครับ ครับ มาพูดถึงในเรื่องของการสักลายมือนะครับ การสักลายมือเศรษฐีของหมอปุญนะครับ มีการสักช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์มา มากกว่า ห้า ปีแล้วนะครับ โดยการใส่พานคูณ หนึ่งพัน บาทตั้งแต่ช่วงปีแรกนะ ก่อนที่จะสักลายมือนะครับ ก็จะมีการเช็คดวงชะตาให้ก่อนนะครับ ตามตัวเลขฐานดวงชะตาดาวดวงเกิดนะครับ กำหนดนะครับในเรื่องของดวงชะตาของชีวิตเรานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็จะมีการบอกหลังสักนะครับ ว่าต้องเสริมดวงยังไงให้ตรงจุดถูกทางนะครับ โดยที่เราไม่ต้องไปแก้ดวงสะเดาะเคราะห์ยังไงเพื่อเป็นการเสียเวลาและเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับ ครับ พี่สองคนนี้นะครับ มาจากอยุธยานะครับ ได้สักไปแล้วนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ
คือตอนนี้ตอนแรกตอนสักก็เจ็บนิดนึงค่ะ
นิดนึงเนาะ
ค่ะ ตอนนี้หายแล้ว
เริ่มหายแล้ว เริ่มคลายแล้วนะครับ
ค่ะเริ่มหายแล้วค่ะ
วันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ
ครั้งแรก
จากเพื่อนแนะนำมา ห้า ปีแล้ว เพื่อนเป็นลูกศิษย์
ใช่ค่ะ
ห้า ปีแล้วนะครับ ก็เลยวันนี้ลองมาดูนะครับ วันนี้ มาสักนะครับ ยังไงเดี๋ยวต้องมีรีวิวแน่นอนนะครับ เนาะ โอเคครับ ขอบคุณคร
ค่ะขอับคุณค่ะ
บ ครับ และทางเพจก็ขอขอบคุณและสวัสดีครับ ที่ติดตามเพจของพวกเราตลอดมา